กลยุทธ์เนื้อหาแบบ Transmedia สร้างการมีส่วนร่วมให้เกิดพฤติกรรมตามเป้าหมาย ได้ทั้งการสร้างผลลัพธ์ทางธุรกิจ และขับเคลื่อนประเด็นทางสังคม การจะนำกลยุทธ์นี้มาใช้ก็มีหลักสำคัญก็คือ อย่างแรกต้องเข้าใจกลุ่มเป้าหมาย ทั้งความต้องการ ทัศนคติ และการใช้ชีวิต สอง เรื่องราวที่สร้างสรรค์ก็ต้องมอบความสนุก และก็สร้างปฏิสัมพันธ์ได้ และ สาม ต้องใช้ช่องทางสื่อสารที่หลากหลาย เน้นการสร้างประสบการณ์ ทำให้เกิดความผูกพัน และกระตุ้นให้ลงมือทำ ตัวอย่างแคมเปญ Share a Coke ที่ต้องการให้หนุ่มสาวออสเตรเลียดื่มโค้กเพิ่มขึ้น ด้วยการเปลี่ยนฉลากเป็น Share a Coke with พร้อมชื่อคน คนสนุกกับการตามหาชื่อ เกิดการบอกต่อเป็นกระแสบนออนไลน์ และยังมีสื่ออื่นๆอีก เช่นป้าย Interactive Billboard ที่ส่งชื่อใครก็ได้ผ่านทาง เอส เอ็ม เอส เข้ามา แล้วชื่อนั้นก็จะโชว์ขึ้นบนป้าย มีการเปิด Facebook ทำเว็บไซต์ ทำกิจกรรมการโหวตชื่อบนฉลากเพิ่ม ทำ Virtual Coke และแชร์ผ่าน Facebook เหล่านี้เป็นการสร้าง fan content ค่ะ มันช่วยกระชับความสัมพันธ์กับผู้บริโภค และเพียงแค่ สาม เดือนเท่านั้น หนุ่มสาวชาวออสเตรเลียดื่มโค้กเพิ่มมากขึ้นถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วน Transmedia กับการขับเคลื่อนสังคม เป็นการสร้างประสบการณ์ให้เรียนรู้ เข้าใจ และเกิดการเปลี่ยนพฤติกรรม อย่างโปรเจกต์ Dumb Way to Die ของ Metro Train ผู้ให้บริการเครือข่ายรถไฟในเมืองเมลเบิร์น ประเทศออสเตรเลีย เขาพยายามลดอุบัติเหตุบนชานชาลาและบริเวณรางรถไฟ โดยการทำมิวสิกวิดีโอเพลงทำนองใสๆ มีเนื้อหาตลกร้าย พูดถึงการตายแบบไร้สาระ เจ้า เอ็ม วี ตัวนี้เป็นกระแสดังไปทั่วโลกเลยค่ะ แล้วตามต่อด้วยเวอร์ชั่นคาราโอเกะ ซึ่งถูก cover มากกว่า สองร้อย เวอร์ชั่น มีวิดีโอล้อเลียนถึง แปดสิบห้า เรื่องภายใน สอง สัปดาห์ มีคนเข้าไปลงชื่อทำสัญญาว่าจะไม่ทำเรื่องไร้สาระให้เกิดอุบัติเหตุ มีหนังสือสำหรับเด็ก มีเกมที่คนเล่นไปถึง สี่พัน ล้านครั้งจากทั่วโลก ผลจากแคมเปญนี้พบว่าอุบัติเหตุลดลงมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สิบสอง เดือน จากทั้งสองตัวอย่างเราคงเห็นพลังของ Transmedia นะคะว่าประสบการณ์และการมีส่วนร่วมเป็นหัวใจสำคัญทำให้แบรนด์ประสบความสำเร็จทั้งธุรกิจและกิจกรรมเพื่อสังคมค่ะ